อาก็เปลี่ยนอยู่ เรียกข้าว
อ่ะ
แล้วลงมีอะไรมา
ถือไว้
ไปด้วยกันนี่แหละ
เดี๋ยวให้ประตูกับลุงทำอีกชุดหนึ่ง ให้พี่ตุ๊ให้พี่ตุ๊พี่เกียงไง
ลงรถยังไม่หมดอีก
นี่ให้หลานด้วย ไหนล่ะเมื่อกี้เอาลืมโอ้เอาออกมาอีกธูปเทียน
ใครสนใจไป
ทำเป็นสามชุดเลย พ่อพ่อ ไหนบอกจะซื้อลอตเตอรี่ก่อน
ซื้อลอตเตอรี่ซื้อเลขอะไร
ค่ะ อ๋อไม่รู้ค่ะเห็นเห็นว่าเขาจะแลกเงิน
เราเรานิมนต์พระหรือว่าไปไป
อ๋อเข้าไปเลยค่ะ
ไปเข้าไปเลย
เข้าไปเลยค่ะพี่เกียง
เข้าไปเลย
อ๋อ
เข้าไปเลยค่ะเขาเขาจัดไว้อยู่แล้วค่ะ
อ่า
เราเข้าไปไป
ไม่ได้ต้องเดินนำหน่อยแล้วไม่ได้รู้คนเดียว
ว่าไงตัวเล็ก
อ๋อไป
โอ้สูงไหม
คุณปู่ก็รู้คุณปู่ก็เคยมานี่ ในนี้แหละค่ะพี่เกียง
ไม่มานานแล้ว ลืมกันเนาะ
ไปพี่คุณ คุณมารับพาพี่เกียงเข้าไปที่ไหว้ไหว้พระแล้วก็ไปเนี่ย เนี่ยเข้าไปไหว้พระกราบพระตรงนี้
ไหนดูหน้าดิดูหน้าดิ เอาแม่ลองดู หล่อเหมือนใครไหมเนี่ย
เอามาสิ ไม่ต้อง นกนกนก ถวายเงินไปเลย ถวายเงินไปเลย ก็แล้วแต่
ก็เดี๋ยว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  ถวายก็ถวาย เรามีอะไรมาไหม
คานนี่ถาดนะคะถาด
อ๋อมีอยู่แล้วนี่เราก็ถวายกันตรงนี้
อ่ะ
เอ๊ะอย่างนั้นอย่างนั้น
ฮะ
อย่างนั้นนิมนต์ใครก็ได้เนาะ
ปกติพระจะนั่งอย่างนี้แหละ
คนที่แต่เที่ยงเลย
ฮะ
เที่ยงแล้ว
อ๋อใช่ไหม
ฉันเพลแล้ว
อ๋อ
มีมีเยอะไหมของอ่ะ
ค่ะ
ของมีเยอะ
ค่ะใส่ได้ไม่ไม่เยอะค่ะ
ผ่านได้เก้า
ถาดเดียวก็พอค่ะพี่ตุ๊พี่ตุ๊
ยังไงคุณมารัก
ไม่ไหวเจ๊
ฮะทำไมไม่ไหว
สุขสุขภาพแย่เลยครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่ลง
เป็นยังไง
เตี้ยเตี้ยมันก็บอกกัน
ฮะ
เตี้ยเตี้ยแล้วมันมึนๆก็อยู่
นี่ คุณก็บอกเธอ เรื่องมันจะเป็นยาบำรุงหัวใจ
ไว้กราบพระก่อนที่พระ
ติดตัวไว้ตลอด
อ่ารวม รวมกันเลยรวมกันเลย
มีอะไร
มา
เป็นเป็นยาหอมเป็นยาหอม
เอา โอ๊ต
เป็นหอมใช่ไหม
วางใส่
เป็นยาหอม
อ๋อ
ถาดรวมกันเลย
เป็นเม็ด อมประมาณสามเม็ดถึงสี่เม็ด
เรารวมกันเป็นกลุ่มเลย
ดีดี
ครับ
ยี่สิบบาทไอ้ร้านนั้น
เดี๋ยวหนูหนูหนูได้วัน
ไอ้ร้านร้านที่ที่ว่าถูกกว่าเพื่อนอ่ะ
พระปัญญาเดี๋ยวหนูมาบอก
ได้เลย
ที่บ้านเราอ่ะ
แล้วเราต้องมีวัน
ติดกระเป๋าไว้เลยอย่าไปใส่อย่างอื่น
อ่าเดี๋ยว
ติดเยี่ยม
ติดกระเป๋าไว้เลยไปไหนก็หยิบออกมาเลย
เดี๋ยวพระบอกรอแป๊บหนึ่ง
แล้วถ้ามีความรู้สึกไม่ดีหรืออะไรเนี่ยอมไว้เลย
ไม่ไปแตกแบงก์กับมาป่ะ
ไม่กดมันมันก็ไม่เป็นอะไรเท่าไหร่นะ
ไม่ไม่ก็อมไว้มันจะได้มีแรง
ไปซื้อลอตเตอรี่แตกแบงก์อะไรไหม
ไว้กราบพระอย่างทุกคนกราบพระ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพระมาเห็นบอก
กราบพระ นี่กราบพระกราบพระนี่พระพุทธรูป
ใส่ใส่ซองทำบุญเลยแล้ว
ใส่ซองเลยค่ะแล้วก็ใส่ถาดเลย
เราเราใส่ยังพวกเราใส่ยัง
ค่ะ
แล้วแล้วพระที่เราจะนิมนต์ไป
พวกเรา
ยางจะยางจะใส่หวยก็ใส่
ตรงนู้น ไม่เราจะนิมนต์ไปตรงนู้น
นะ
ไปแตกแบงก์กัน
ไม่ใช่เราต้องนิมนต์ไปตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวถามก็ได้
มีแบงค์ย่อยไหมล่ะ
อืม
อ่าไม่มีก็ยังไม่ต้อง
ไม่เคยแบงก์ได้ไปไปซื้อลอตเตอรี่ ได้แตกแบงก์
เอามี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 
เราต้องทำ
นั่นแหละ
มันมันจะเป็นที่ของมาป่ะ
ใส่ด้วยกันนั่นแหละกับพี่ตุ๊รวมรวมกันเลย
รวมๆกันเลย
จ้ารวมกัน
เนาะ
เอาเอสจะทำทำก็รวม
อ่ะ ตรงตรงนี้ใส่ตรงนู้น
เดี๋ยว
อ่ะใส่นิดๆหน่อยๆก็ได้ไม่เป็นไร
ทุยังลูกทุยัง
นี่ไปไหน
นะ
นี่ไปไหน
ไปทำบุญตรงนู้นแหละ
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยว
อันนี้อันนี้นี่ไปด้วยป่ะไม่ได้ไปด้วย
ไปที่ ตรงไหนล่ะกระดูกอยู่ตรงไหน ตรงตรงช่องไหน ตรงกำแพง
นี่ใช่ไหม
อ๋อไม่
ไม่อันนี้ใช่ไหมล่ะ
ไม่พี่เกียงพี่เกียงครับไม่ต้องก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปไหว้แต่เราก็พอ
ไปถวายรอบรอบ
เออ
ค่ะค่ะ
โอ้ให้ไม่ได้ใส่มันมีเงินบ้าง
ได้ได้
ค่ะค่ะค่ะเราไปไหว้ไหว้แต่เรา
ได้ได้
มีสองป่ะ
อันนี้ไม่ได้ไปใช่ไหม ไม่ได้ไปตรงนี้ใช่ไหม
ไม่รู้สิ
ไปไปอยู่ครับไปอยู่ครับแต่ว่าน่าจะไปแค่เรา
ที่ที่ตรง
อ๋อไม่ไม่ได้
ไปแต่เราไม่ต้องไม่ต้องนั่น
ตรง กำแพงตรงนี้ กำแพงใช่ไหม
พ่อกับแม่ก็ไปแต่พวกเรา
เออกำแพงกำแพงกำแพงด้วย
เดี๋ยวพร้อมยังรอ
ค่ะ
อะไรรออะไรไหม
เอา
แป๊บนึงแป๊บนึงเนี่ยรอโอ รอโอแป๊บนึง
ค่ะ เอาโอไปไหน
โอไปแลกตังค์
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ามาแล้วอ่ะมาไป
เอาจัดจัดให้สวยๆหน่อยพ่อแล้วก็ให้ลุงเกียง กับข้าวก็ใส่เข้าไปด้วยลูก เออนั่นแหละ แล้วก็จัดตัดตัดต่อกัน
อ๋อ
เอา
ซอง
อ่านะ
เราใส่ด้วย
โอเค
ใส่แล้วค่ะ
อะไร
เอาจะใส่ก็ใส่ซองลูก
ครับ
ใส่ในนี้ มันมันเละแล้วอ่ะมันแตกแล้วอ่ะ
อะไรคะ
เนี่ยถุงมันแตก
คือ
โอ้เอาใส่ทั้งถุงเลย
กินอะไรกินอะไร
ใส่ทั้งถุง
แตกได้ไงไม่รู้ใครทับ
ทำบุญต้องทำด้วยตามกำลังตามกำลัง
ใส่ให้หมดเลยใส่ถุงเดียวเลยนั่นนะ
อ่า เอสเดี๋ยวลืมกระเป๋านะลูก
อย่าวางลูกอย่าวาง
อ่าเอาโอวาง ทุก่อนทุก่อนให้โมเอทุยัง
อันใส่ก็น้อยใส่ก็น้อยมันยังช้าอีก
เร็ว
เสร็จแล้วเนาะ
ยังมี
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวมา
มามาทางนี้ทาง
มาเถอะก็มาพวกนั้นอ่ะ
แม่เถอะเข้าไป
ครับ
ใส่ใส่ใส่ลอตเตอรี่
มาคุณเลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่
ตั้งนะโมสามจบเดี๋ยวกล่าวคำถวายพร้อมกัน
มาเลยเนาะ
มาเข้ามาเข้ามาทุกคนเข้ามา
โอตัสสะภะคะวะโต
สัมมา
บริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
มัตตกะภัตตาหาร
มัตตกะภัตตาหาร
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งห้ลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไว้เพื่อประโยชน์
ไว้เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความพ้นทุกข์
เพื่อความพ้นทุกข์
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
บิดามารดา
บิดามารดา
และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ไปให้กับ
ไปให้กับ
เรียนจะได้ขายเพื่อชื่อไม่ถึง ผู้ล่วงลับไปแล้ว ให้มารับ ส่วนบุญ
มารับส่วนบุญที่ล่วงลับไปแล้วให้มารับส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งใจอุทิศให้
ตั้งใจอุทิศให้
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ไปด้วย
ไปด้วย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลนานเทิน
สา ธุขยับเข้ามาถวายไดุ้เลย
สาธ พี่เกียงค่ะพี่เกียงพี่เกียง
จากวางบนผ้าพร้อมกันเลย
สองพอ สองพอ
อ่ะลงเลยก็ได้เอา
ยะถาวนิวหาปุราปุเรปุเรนติสาคานังเอวะเมวยิโตตินังเปตานังอุปกาปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนโตสังฆปาจันโทปนาลาโสยะธามณิสติลาโสยะธาสัพเพติโยวิวัชชันโตสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภาวะภิวาทนาเสรสนิจังวัฏปัจจายโน สตาโลธรรมาวัฏันเตอายุวันโนสุขังภาลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสะปุคโน อาปยาเวลาโสกาสัตโตโตปัตตวาเนกาอันตรายาเปวินาสันโตเสสโต ชายาสิทธิวนังลาปังโชเตปะกยังสุขังพลังเตเลอายุจวันโนจะโพคังบเตตยาสวาสตวาสจอายุตชีวสิทธิ อาวันโตเตจรังธัมโม
ไม่วันนี้อาจจะไม่ไปไหน
ต่างจังหวัดเหรอไปต่างจังหวัดเหรอ
อ่าไปต่างจังหวัดครับ
จังหวัดอะไรเนี่ย
ไปกำแพงมาฮะเออ
รถเยอะไหมรถเยอะหรือเปล่า
นี่ก็ไปกำแพง เยอะฮะตอน ตอนที่ไปเนี่ยมันมันมันหยุดพอดีด้วยโอ้โหเยอะมากเลย
กำแพงก็ต้องผ่านทางเส้นโคราชเหรอ
อ๋ออันนั้นทางทาง ทางอีสานโคราชแต่นี่ทางเหนือ
กำแพงไปตัดทางไหนยอม
เนี่ยไปทางอ่างทองใช่นครสวรรค์
นครสวรรค์เหรอ ทางนั้นไม่ค่อยติดมั้งติดไหม
มันก็ติดนะเพราะมันเยอะคน
แต่น่าจะไม่เท่ากับอีสานนะอีสานติดสุดเลย
ใช่ อีสานตอนนี้แต่อีสานมันมันทางตัดเยอะแล้วเดี๋ยว
แต่มันมีโทเวขึ้นไปยังขอนแก่นใช่ไหม
ฮ่าฮ่า ฮ่า
มันมันก็ยังติดนะบนโทเว
ใช่ ไม่ไม่เป็นไร
ด้วยกันพี่เกียงแล้วคราวหลังชวนน้องๆมาด้วย ชวนโต้งชวนอะไรมาด้วยคราวหลัง
ไม่ตั้งตั้งใจ
มาอย่างเงี้ยปีละครั้งเนาะพี่ตู้เนาะ ค่ะก็ถือว่าพี่ตู้เขาก็ทำบุญใส่ซองแล้วทำอย่างนี้ดีกว่า เราไม่ต้องซื้อมากใช่
จะเดินไหวเป็น แดดร้อนเลย
ถ้าไม่ไกลก็เดินได้เนาะ
เดินไปค่ะเดินไปก็ได้ค่ะ
ขับรถไปไหม
ใช่ใช่
เดินไปเดินไปก่อน
เอารถไปไหมมันร้อนอ่ะ
ครับ
อ๋อเดินเอาเอารถก็ได้เดี๋ยวรถไปจอดตรงนั้นเลย
เอารถไปจอดตรงนี้เลยดีกว่า
แล้วพาลูกประตูลงเกียงไปลูก